แล้วเวลาเขาจะเรียนอะไรกันเนี่ยเขาเริ่มต้นกันที่ตรงไหนครับ
อันดับแรกต้องเริ่มต้นจากการให้ความสนใจ คือ
ไหนลองบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับว่าการเรียนมันยากไหม
ไม่ยากครับ แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
แล้วเวลาเขาจะเรียนอะไรกันเนี่ยเขาเริ่มต้นกันที่ตรงไหนครับ
อันดับแรกต้องเริ่มต้นจากการให้ความสนใจ คือ 1. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่รู้ 2. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่ชำนาญ สรุปคือ ไม่รู้ตรงไหน ไม่ชำนาญตรงไหน ก็ให้ความสนใจกับตรงนั้น เพราะมันเป็นปัญหาของเรา โดยห้ามใช้ความชอบและไม่ชอบมากำหนดความสนใจ โดยเชื่อมั่นในหลักการว่า ความรู้และความชำนาญเท่านั้น เป็นสิ่งสำคัญในการแก้ทุกปัญหา และเมื่อปัญหาถูกแก้หมด สิ่งที่เราจะได้รับ ก็คือความสำเร็จ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าตรงไหนเราไม่รู้ ตรงไหนเราไม่ชำนาญ
ก็ต้องลองอ่านหรือศึกษามาก่อน ในเรื่องที่ต้องเรียนหรือต้องทำลองอ่านคร่าวๆ โดยยังไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่เข้าใจ แค่อ่านให้รู้ว่า มีตรงไหนที่ยังไม่รู้ หรือยังไม่ชำนาญ
แล้วตอนอ่านคร่าวๆ น้องๆมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆไหมครับ
ควรทำเครื่องหมายไว้บ้าง เพื่อกันลืม คือให้ดอกจัน2ดอก ในจุดที่ไม่รู้ และไม่ชำนาญ ให้ดอกจัน1ดอก ในจุดที่รู้ แต่ยังไม่ชำนาญ ทำเพื่อให้รู้ว่า อะไรเป็นปัญหาของเรา และเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจ
สรุปก็คือขั้นแรกให้เราให้ความสนใจกับปัญหาของเราเอง แล้วขั้นที่2นะครับ ต้องทำอย่างไร
ต้องบอกกับตัวเอง อยู่เสมอว่า ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้เครียด แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเทในการแก้ปัญหา เช่น เวลาดูคลิปที่พี่สอนจะต้องตั้งใจฟัง ฟังให้ชัดว่าพี่พูดอะไร จะต้องตั้งใจดู ดูให้ชัดว่าพี่เขียนหรือชี้อะไร และรู้ให้ได้ว่าตรงกับปัญหาของเราหรือไม่ ถ้าใช่ก็ให้เพิ่มความตั้งใจในการดูและการฟัง เอาให้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผลของเรื่องนั้นๆ ทุกอย่างต้องมีเหตุผล กล่าวคือ เหตุต่างกัน ผลย่อมต่างกัน เหตุเหมือนกัน ผลต้องเหมือนกัน ไม่มีเหตุก็ไม่มีผล จะมีผลได้ก็ต้องมีเหตุมาก่อน ให้ดูซ้ำหรือฟังซ้ำ เฉพาะในจุดที่เป็นปัญหาของเราเอง จนรู้แล้วว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล ถึงแม้ว่ายังไม่ชำนาญ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะตอนนี้กำลังเรียนเพื่อให้รู้เหตุและผลในประเด็นที่เป็นปัญหาของเราเอง
แล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความชำนาญ
ให้ใช้เวลาว่างในการทบทวน เฉพาะสิ่งที่เป็นปัญหา ตรงไหนที่เคยดอกจันหนึ่งดอก คือสิ่งที่เราไม่ชำนาญ ก็ให้ฝึกฝน โดยการทำซ้ำ เขียนซ้ำ ด้วยความเข้าใจในเหตุและผล จนเกิดความชำนาญ ย้ำว่าห้ามจำมาทำโดยเด็ดขาด และตรงไหนที่เคยดอกจันสองดอก คือสิ่งที่เราทั้งไม่รู้และไม่ชำนาญ ก็ให้ดูซ้ำหรือฟังซ้ำให้เข้าใจเหตุและผล แล้วจึงฝึกฝนโดยการทำซ้ำ เขียนซ้ำด้วยความเข้าใจในเหตุและผลจนเกิดความชำนาญ
แล้วถ้ามีเพื่อนๆบอกว่าไม่มีเวลาว่างนะครับ น้องๆจะบอกเพื่อนๆยังไง
อย่ารอให้มีเวลาว่าง เวลาว่างต้องสร้างขึ้นมาเอง โดยทำสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันให้เสร็จเร็วขึ้น เช่น เคยกินช้าก็กินให้เร็วขึ้น เคยอาบน้ำนานก็อาบให้เร็วขึ้น เคยเล่นเกมบ่อย ก็เล่นให้น้อยลง เคยพักนานเกินไป ก็พักให้พอดี เพียงเท่านี้ก็ได้เวลาว่างมาแก้ปัญหาแล้ว
สุดท้ายนี้ น้องๆมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆไหมครับ
แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
ไหนลองบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับว่าการเรียนมันยากไหม
ไม่ยากครับ แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
แล้วเวลาเขาจะเรียนอะไรกันเนี่ยเขาเริ่มต้นกันที่ตรงไหนครับ
อันดับแรกต้องเริ่มต้นจากการให้ความสนใจ คือ 1. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่รู้ 2. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่ชำนาญ สรุปคือ ไม่รู้ตรงไหน ไม่ชำนาญตรงไหน ก็ให้ความสนใจกับตรงนั้น เพราะมันเป็นปัญหาของเรา โดยห้ามใช้ความชอบและไม่ชอบมากำหนดความสนใจ โดยเชื่อมั่นในหลักการว่า ความรู้และความชำนาญเท่านั้น เป็นสิ่งสำคัญในการแก้ทุกปัญหา และเมื่อปัญหาถูกแก้หมด สิ่งที่เราจะได้รับ ก็คือความสำเร็จ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าตรงไหนเราไม่รู้ ตรงไหนเราไม่ชำนาญ
ก็ต้องลองอ่านหรือศึกษามาก่อน ในเรื่องที่ต้องเรียนหรือต้องทำลองอ่านคร่าวๆโดยยังไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เข้าใจ แค่อ่านให้รู้ว่ามีตรงไหนที่ยังไม่รู้ หรือยังไม่ชำนาญ
แล้วตอนอ่านคร่าวๆน้องๆมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆไหมครับ
ควรทำเครื่องหมายไว้บ้าง เพื่อการลืม คือให้ดอกจัน2ดอกในจุดที่ไม่รู้และไม่ชำนาญ ให้ดอกจัน1ดอกในจุดที่รู้แต่ยังไม่ชำนาญ ทำเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นปัญหาของเรา และเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจ
สรุปก็คือขั้นแรกให้เราให้ความสนใจกับปัญหาของเราเอง แล้วขั้นที่2นะครับต้องทำอย่างไร
ต้องบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้เครียดแต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทในการแก้ปัญหาเช่นเวลาดูคลิปที่พี่สอนจะต้องตั้งใจฟังให้ชัดว่าพี่พูดอะไรจะต้องตั้งใจดูให้ชัดว่าพี่เขียนหรือชี้อะไรและรู้ให้ได้ว่าตรงกับปัญหาของเราหรือไม่ถ้าใช่ก็ให้เพิ่มความตั้งใจในการดูและการฟังเอาให้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลของเรื่องนั้นๆทุกอย่างต้องมีเหตุผลกล่าวคือเหตุต่างกันผลย่อมต่างกันเหตุเหมือนกันผลต้องเหมือนกันไม่มีเหตุก็ไม่มีผลจะมีผลได้ก็ต้องมีเหตุมาก่อนให้ดูซ้ำหรือฟังซ้ำเฉพาะในจุดที่เป็นปัญหา ของเราเอง จนรู้แล้วว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล ถึงแม้ว่ายังไม่ชำนาญ ก็ไม่ต้องกังวล ที่เป็นปัญหาของเราเอง
แล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความชำนาญ
ให้ใช้เวลาว่างในการทบทวน เฉพาะสิ่งที่เป็นปัญหา ตรงไหนสองดอก คือสิ่งที่เราทั้งไม่รู้และไม่ชำนาญ ก็ให้ดูซ้ำหรือฟังซ้ำให้เข้าใจเหตุและผล แล้วจึงฝึกฝนโดยการทำซ้ำเขียนซ้ำด้วยความเข้าใจในเหตุและผลจนเกิดความชำนาญ
แล้วถ้ามีเพื่อนๆบอกว่าไม่มีเวลาว่างนะครับ น้องๆจะบอกเพื่อนๆยังไง
อย่ารอให้มีเวลาว่าง เวลาว่างต้องสร้างขึ้นมาเอง โดยทำสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันให้เสร็จเร็วขึ้น เช่น เคยกินช้าก็กินให้เร็วขึ้น เคยอาบน้ำนานก็อาบให้เร็วขึ้น เคยเล่นเกมบ่อยก็เล่นให้น้อยลง เคยพักนานเกินไปก็พักให้พอดี เพียงเท่านี้ก็ได้เวลาว่างมาแก้ปัญหาแล้ว
สุดท้ายนี้ น้องๆมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆไหมครับ
แค่เรียนเป็น
ปุ๊บนี่แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบ เป็นซีนะ เดี๋ยวพี่ตัดโฆษณาพวกนี้ ตัดโฆษณาปึ้ง แล้วมันน่าจะเป็นวิดีโอ แล้วพี่ก็ทำวิดีโอไว้หลายๆจะตัดวิดีโออะไรก็ได้เราก็จะเปลี่ยน ไหนลองบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับว่าการเรียนมันยากไหม
ไม่ยากครับ แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
แล้วเวลาเขาจะเรียนอะไรกันเนี่ยเขาเริ่มต้นกันที่ตรงไหนครับ
อันดับแรกต้องเริ่มต้นจากการให้ความสนใจ คือ 1. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่รู้ 2. ให้ความสนใจในสิ่งที่เรายังไม่ชำนาญ สรุปคือ ไม่รู้ตรงไหน ไม่ชำนาญตรงไหน ก็ให้ความสนใจกับตรงนั้น เพราะมันเป็นปัญหาของเรา โดยห้ามใช้ความชอบและไม่ชอบมากำหนดความสนใจ โดยเชื่อมั่นในหลักการว่า ความรู้และความชำนาญเท่านั้น เป็นสิ่งสำคัญในการแก้ทุกปัญหา และเมื่อปัญหาถูกแก้หมด สิ่งที่เราจะได้รับ ก็คือความสำเร็จ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า ตรงไหนเราไม่รู้ ตรงไหนเราไม่ชำนาญ
ก็ต้องลองอ่านหรือศึกษามาก่อน ในเรื่องที่ต้องเรียนหรือต้องทำลองอ่านคร่าวๆ โดยยังไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่เข้าใจ แค่อ่านให้รู้ว่า มีตรงไหนที่ยังไม่รู้ หรือยังไม่ชำนาญ
แล้วตอนอ่านคร่าวๆ น้องๆมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆไหมครับ
ควรทำเครื่องหมายไว้บ้าง เพื่อกันลืม คือ ให้ดอกจันสองดอก ในจุดที่ไม่รู้ และไม่ชำนาญ ให้ดอกจันหนึ่งดอก ในจุดที่รู้ แต่ยังไม่ชำนาญ ทำเพื่อให้รู้ว่า อะไรเป็นปัญหาของเรา และเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความ